มองคนเดียวเลยพี่
เมื่อกี้ คิวจับ
ไปผมก่อน
ยาวมาต้องลงเดินปูนเดิน
บอล
ถอยหน่อยปูนถอยหน่อยครับปูน หันหน้าดูบอลด้วยหันหน้าดูบอลปูนตรงกลางเบอร์สี่ พี่ใจเย็นโอเค ยาวได้
ขวาหายไปไหนขวาหายไปไหน
ปูนได้ลูกได้ได้ ถอยมานิกกี้ถอยมาครับถอยมา
อยากขึ้นกลางเลย
ป้า
เดี๋ยวก็เดินอีกบอลเรียกยาวเลยไปเอามังกร
ป้าเดินให้หน่อยป้าเดินให้หน่อย โอเค
มังกร มังกรอย่าปล่อยบอลไหล
เดิน นิกกี้กล้าเล่นกล้าเล่น
ปันกับตัวนี้เดี๋ยวเลย เฮ้ยแต่ตัวหนังเลยเนี่ยนี่หนังเลยเลย
กล้าเล่นพุทธ ยิง ลบ น้ำหนักบอลลูกพุทธน้ำหนักบอลทำไมครับ
จังเว้ยอย่าเอ้ย
บอลบอลตำแหน่ง
ยาวยาวนาทีล้อมเล่นบอลยาว
เล่นได้ก่อนเล่นได้กล้าเดินกล้าเล่นแชมป์นี่ลูกแชมป์นี่ อาจารย์ คุณป้าหายโป๊กเอง
ไม่ติดปัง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  บางบอลไว้ดิบางบอลกันบางบอล บางบอลไว้ดิ บางบอลไว้ บังไว้ดิ
ไหลแล้วไหลแล้ว
ปันต่อยนั่น
ปูนหน้าประตูแชมป์หน้าประตูลูก
นี่เหลือไม่นั่น
นิกกี้ นิกกี้ กล้าเล่น
ก้าวเลยปันก้าว
เดินไม่ยอม
ไปเลยปัน
ว้าวว้าวว้าว
เดินเดินโอเคกล้าเล่นปูนกล้าไป โอเคเดินต่อ
เด็ดบอลเด็ดบอล
นิกกี้เดิน
ยาวยาว
บีบได้นิกกี้บีบได้บีบได้ โอเค เยี่ยมครับนิกกี้ ปูนไหวเปล่า ไหวนะ โอเค ปูนมาทุ่มลูกปูนทุ่ม ปูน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 ให้พุทธทุ่มแล้วหนูเข้ามา support ตำแหน่งตัวเอง นิกกี้ขอบอลด้วยพุทธนิกกี้อะลูก
เล่นเร็วๆเลยเบสอย่ายกเท้าไปเลย
พุทธพุทธไม่ยกเท้า
ให้เลย
แชมป์ตามด้วยแชมป์กล้าเล่นมาระวังระวัง เล่นก่อนประตู โอเคพอลิสจังหวะชัวร์ลูกจังหวะชัวร์ โอเคดีขึ้นพุทธกล้าไป นิกกี้เล่น กล้าเล่น
บังไว้ เบส เบสตั้งแต่บังบอลเลยเล่นบอลเนี่ย พร้อมหน่อยเอ้ย
แหมกล้าเล่นกล้าเล่นหนูกล้าเล่นเสียแล้วไล่ลูกเสียแล้วช่วยกันช่วยกัน เลยเกมรับช่วยเพื่อนหน่อย โอเคพอลิส
มังกร บอกว่าอย่าบอลมอยบอลไหล
เดี๋ยวไปไหน เดินเดินพุทธเลย ยาวสุดยาว
มังกร มังกร เวลาก็เปิดบอลอย่าปล่อยบอลไหลแล้ววิ่งไม่ทัน นัดดี นัดดี ไอ้นัดดี ได้ ปันปันเลยไปไหนปันก้าวไปไหน ไอ้ปัน มาอยู่ตรงนี้
เลยบอลเลยบอล
เก็บบอยได้
โอ้คุณ โอ้ เยี่ยมมากครับผม กล้าไปกล้าไป
ขึ้นยาวขึ้นยาว เอาเลยทีเดียวอีกทีเดียว
พอลิสพอลิส
ไม่ไปนี่ยืนเลยอะไรอยู่อ่ะ
พอลิสเล่นได้
พร้อมหน่อยพร้อมหน่อย
แบตเตอรี่อย่างกลัวที่
กล้าไปครับ
บอลลงรถไอ้บอลลงรถเร็ว เฮ้ยหน้า นัดที่ทำไมไม่เตะอ่ะ เก็บบอลเก็บบอล ต่อเลยเร็ว ให้คนบัน
ได้คน ยาวสุดยาว
ได้เล่นกันดิเล่นได้
ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวเด้อ หัวเล่นได้ เดินโชว์ลุกไปเอง
คือลังเลยเด็ก
มั่นใจตัวเองลูกมั่นใจตัวเองคุณมั่นใจนิกกี้โชว์
เอาได้เจ็ดถึงเมตรตึง
ใส่ปุ๊บ ช่วยกันช่วยกัน
มาไป
เดินหน่อยเดินหน่อยลูก
ไม่เจ็บบอลไม่เจ็บบอลไม่
ถ้าเขาธรรมดาเขาคล่องกว่าเราไหวไหมไหวนะ
ไอ้เบสตัวไหน
ไปเดี๋ยวลุก
ยา บานแต่ไม่เพิ่มเจ้าว่าล่ะ
หก หก โค้ชทุ่มไม่ถูกนะไม่ยกขาสุดแขน
พร้อมหน่อยพร้อมหน่อย
บอลอยู่ท้ายทอย
ไอ้ตัวไม่ได้ยินเสียงมึงเลย
แจ๊บกาเล่น
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า เตะเดียวเลยเตะเลย นั่นแหละเยี่ยมมาก
เก็บ ซูมาเล่นก่อนซูมาเข้าก่อนเตรียมซ้อมเล่นโชคทีเดียว โอเคนิกกี้
เล่นเล่น
เล่นไปเล่นไป โอเคลูก
ไอ้มังกร มานี่มา สามทีแล้วกดเตือนแบบหรือ ปล่อยบอลวิ่งเปื่อได้ยังเหนื่อยไหม แต่บอลเลยเล่นไปนะ ไม่ใช่ไปตั้งเอาตั้งบอลเลยไม่เอาปล่อยบอลวิ่งไม่มีประโยชน์เลยแต่บอลเลยไปเลย นี่มาหน้ามาหน้า
กายเล่นครับแชมป์กายเล่นนิกกี้ โอเคไม่เป็นไรนิกกี้เพื่อนมีลูก เอาใหม่ครับเอาใหม่
ไอ้เบสขยับไปนอก อะไรก็ต้องพูดตลอดเลย
แชมป์ช่วยหน่อยแชมป์ กล้าให้แชมป์กล้าให้ ปุนช่วยหน่อยลูกปุน แชมป์ช่วยหน่อยลูกแชมป์ช่วยหน่อยเดินมาเดิน
เบสมาเบส
ปุนไม่ไหวใช่ไหมพักก่อนนะ
เบสเร็ว
แชมป์เล่นกลางเราเล่นขวา
ได้นะเปิดตัดในเปิดหน้าได้
ช่วยเกมรับก่อนช่วย
บอกอย่าเข้าในเข้าในตลอดเลย ตัวหลังนะพี่
เดินเดินเดินหน่อยเดินหน่อยอย่าให้เขาง่ายๆเดินเดินเดิน อันเลย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเอาไปแล้ว
เห็นไหมเบสเห็นไหม วิธีการเห็นไหมพอมาเข้าในปั๊บมันไม่ได้ยิงอ่ะพอเรายืนคนเดียวเลยตลอดเห็นไหมพออยู่รวนปั๊บยืนคนเดียวได้
ปัน ลงมาเลยลูกเตรียมพวกกันลูกเลย
ไม่ต้องเข้ามาเลยเล่นบอลน่ะ
บอล
ถอยมาอีก
กาวตึ้งเลยกาวตึ้งเลยกาวตึ้งเลย
เข้าหาไป
กาวตึ้งเลย
นัดดี
ช่องไว้ปันช่องไว้
นัดดีเข้าไปทำไม
ต้อง
เห็นไหมเข้าไปมีประโยชน์ไหมยิงมาข้างนอกจะได้ยิง
กายตึ้งเลยลูกแต่เดี๋ยวเปิดบอลกายตึ้งเลย
เซ็ตบอลเซ็ตบอล ไอ้ปันแดงๆหน่อยดิ หลาวบางคนหลาวไปคนหลาว
ยิง นั่นแหละยิงแบบว่า
เก็บบอลบอลคนเดียวเก็บบอลใจเย็น
เก็บบอลก่อนเก็บบอลก่อน
ยาวยาว
เดินเดิน
ไอ้โปนปันก็ลงมาช่วยนั่นนี่มาลงช่วย
ไปเรียกว่าไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เออ
บังไว้บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้
เก็บบอลไม่ได้ ปันบังไว้ปันบังไว้ ปันอย่ากุกเลย
ก้าวก้าวคนนี้
อย่าก้าวบอลแบบนี้ลูก ก้าวน้ำตาตามหรือจิ้มน้อง
คนเลยลูกประกอบคนเลยประกอบคนเลย
ไปอีกดูนะ เยี่ยมมากเดินคนนึงเดินคนนึงเดินคนนึงปันตึง
แบงค์แกก็กลุ่มคนซิมบี้ด้วย
อย่าก้าวบอลนั่นตาน้ำตาตามนั่นเลยไปคนเดียว
เออ แบงค์แกก็กลุ่มคนซิมบี้ด้วยแบงค์
มังกร ลูกนั้นถ้าเข้าไปในลูกนี้ไม่ได้ยิงอีก
นึกออกไหมเหมือนที่เล่นกับชุดห้าหกอ่ะพอถึงมีจังหวะที่ความสามารถของเขา
นั่นเลย
เหยียบบอล โรเติม
ยืนหลังได้เลยปาน ไอ้ปาน ลังร่องตัว
เดินแชมป์เดินหน่อยกล้าเล่นโฟกกล้าเล่น
อยู่รู้ให้เพื่อนเปิดได้หน่อย
มั่นใจตัวเองลูกลุยสู้
กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่นเบียดก่อนใจเย็นนั่นแหละได้เราไม่เป็นไร พี่วิ่งตัดมา พี่วิ่งตัดมา ตัดมาไป
อย่า
ไม่มีกับว่าโลกไม่มี
เตะออกไปก่อนโฟก
กายตึ้ง
อันนี้มา ไปเมื่อหัวชนนั่นนึง
ให้เลย
ให้อย่างเดียวเลย
ให้มาคนให้แชมป์มา จอมยุทธมีเป้าหมายในการจ่าย
เอาเลย ไม่จูเป็นไหม
ไม่ใช่วิทยาเตะมีเป้าหมายลูก ผมเดิน
ปิดไปไปดีกว่าไปเร็วไปเลย
สุป้าใน
ไปแล้ว พูดอุบมาเวลาเกมรับอุบมาอุบมาตัวเกมรับอุบมาเกมลุกก้อยทาง ได้พูดได้นั่นแหละนั่นแหละ ไม่เป็นไร นั่นแหละหาตัวเลยหาตัวเลยหาตัวทีนี้หาตัวหาตัว
โฟ กชุบมาด้านบน โฟก
บอลไม่เป้า ไม่เป้า ได้เราเป็นเลย อย่าไปที่แคบ อย่าไปที่แคบขยับดิขยับ นั่นแหละได้ที่เท้าได้ที่เท้า
โฟกไม่ต้องตามโฟก
คิดไป
เดิน เดิน
นั่นแหละโอเคต่อยเลยต่อยเลย มาเลย จับจ้องอย่างว่าเล่นเด็ก เล่นเด็กได้นะ ได้ไหมเหี้ยยาว ยิบมันมา
โฟกไปไหน
บอลเดี๋ยวบอลต่อยก่อนไอ้เล่นเลเตอร์ เดี๋ยวเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ให้สุดปิกกี้ไล่ให้สุด
ประตูเล่นได้ยาวยาว
เดินปิกกี้เดิน เก็บ
ดูเลย
ไป กาเล่นกาเล่น
ไปไม่เป็นไรได้เราเล่นเลย มายิบมันมาเล่นเลเตอร์ไป
เดี๋ยวบังเก็บ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปหน้าตัวไปหน้า ได้ตำแหน่งอยู่ได้ตำแหน่งไปหน้าคนไปหน้าคนได้เปรียบ เออ
เดินหน่อยเดินหน่อยโฟก เดิน
โอนจะห้าเปิดก่อนนะอย่าว่าเปิด เยี่ยมมาก
บอลขึ้นไปเลยเติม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 ไปเลยเอาตามมัน
เลยตัวเลยตัว
เฮีย
ก่อน
เอาคนเดียวคนเดียวไม่เป้าขึ้นล่างได้
นั่นแหละ
ขึ้นล่างได้
นั่งไป
ขึ้นล่างได้
เลย
เช็ดบอลก่อนเช็ดบอลก่อน
เจ้าบ้านเดือดอยู่นั่นเอ๊ะ อะไร
ป้องมาช่วยเพื่อนเล่นนะครับ
ไปกินมา
เกมแรก
อย่ามุ่งนะ
การเล่นปูน
หรือลงไปช่วย
รับได้ใจเย็น
ปูนไม่เป็นไร
เนี่ยใจเย็นใจเย็น
กว้างเลยยาว
เก็บเล่นเก็บเล่น
ไม่ต้องรีบมาก่อนเยี่ยมมากเก็บบอล2ได้ใจเย็น
การเล่นการเล่นการเล่น
ขยับ
ไปตีนู้น
ตัวว่างเลยตัวว่าง
ใจเย็นซ้ายว่างซ้ายว่าง
ด้วย
อยู่เลยเก็บแล้วไปลังเรา
สู้สองสู้
เก้าเก้า
เดินหน่อยเดินหน่อย
ยิงเอ้ยอย่าเอ้ย ช่วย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 
รีบไปจอมยุทธเอาไปลูก
เด็ดบอลเห็นไหม
แย้มจังหวะสองเดิน
การเล่นการเล่น
บอลดีๆบอลดีๆตัวว่าง
เดิน ปูนเดิน
ลักได้ลักได้
เดิน
ช่วยช่วยช่วย เล่นไปเล่นไป
โรบอล
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นบอลเล่นบอล
เราจัดบอลน้อง
ออกก่อนเตะบอลออกก่อนเตะบอลออกก่อน
ไปเลยไปเลยเก็บบอล
บอลดีเก็บบอลดี
อยากตัวบอล
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
มาเร็วเอาครบตัวครบตัว
ตัวประกบ
อยู่หลังโกอยู่หลังโก
เล่นอยู่ลูก
เก้าเดียวเลย
อ้าว
เก็บบอลเก็บบอลเยี่ยม
ไปพลิกไปเลย
เยี่ยม
ตัวว่างมีตัวว่างมี
บอลก่อนเก็บบอลก่อนใจเย็นใจเย็น
มันแก้เลยตัวว่าง
ถูกต้อง นั่นแหละเช็ด
การเล่นการเล่น
นั่นแหละเช็ดไปเช็ดไป
ไล่ไปแนวลูกกันนะเพชร
ไปเอามันด้วยไปเอามันด้วย
ไปรับการไปก้าวรับการ
อยู่อ่ะพันมา อยู่เล่นกลาง
อยู่อยากบอลกันเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไปจริงจ้ะต่อยต่อย
เก็บรับเดวาดินลูกพี่
มองด้านบนหาเพื่อนให้เจอก่อนลูก
วาดิน
ไปป้องไป
ถึงก่อนอาเดถึงก่อนใจเย็น
ดูก็บอลดูก็บอล
ตัวว่างตัวว่าง ด้วย ดู เต้นเต้นเต้นกระก้น
เอาแล้วมาเร็วต่อเลยต่อเลยเร็วต่อเลยต่อเลย
ดูก้าวกลางเลย
ตั้งตำแหน่งเลยลูกตั้งตำแหน่งเลย
ดูเดินเลย
ไป
ไปนะดูไปนะ
เรียบร้อย หลัง บนตีนมันจะเดียวเอา คนเดียวก่อน นั่นแหละ ไปเลยไปเลย
เอาอย่าบอลตกนะเบาอย่าบอลตกนะตะกดึง
กูเล่นกันแล้วกู
โอ้ด้วย มาเลยมาเลยออกเลย
เก็บ
ตัวว่างตัวว่าง
ดูก็บอลดูก็บอล
ไปไป
เปิดเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนอย่าไปอย่า
เลยตัวเลยตัวเลยตัวว่างช่วย
เยี่ยม
เยี่ยม บังแก้บังแก้
อย่าไปเมาไป
ลงไปนี่ลงไปบอลนี่ ลงไปบอล
เฮ้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย
ตำยูโรตำเลยเล่นตำเลยยูโรเล่นตำเลย ไอ้ปูเร็ว
ไปเลยตัว
ยูโรเล่นตำเลย
ไหวเปล่า ไหวนะ
เอาไม่ต้องกลัวอะไรลง อาทิตย์ลงวัน เราไอ้วัดที่ตัวหลัง
กวาดเส้นตัวล่างเลยกัน
เล่นเล่น
ด้วย ต่อยมาต่อยมา ไอ้ก้าวบ้านต่อยมาไอ้เฟรมต่อยเลย
กลับไปเลยตัว
อยู่ด้วยใต้เกลือพี่กัน
บักไว้บักไว้ กาวเลยกาวตึ้ง
ยูโรพลิกมาเลยคนเดียวไอ้ตุน บอกเพื่อนด้วยคนเดียว ว่าเล่น
ถูกป่ะ ถูกป่ะ ไหวไหมป้า
โจ
ป้าไหวไหม
อย่าได้ลูก รุนยาว ก้าวปั้นยาวก้างแล้วก้าวในเลย
ไป
ไป
โอ้ติดก็อย่างนั้น
ว่าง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  ไอ้ยา
เป้เป้เล่นตัวหลังนะลูก
ใหญ่ต้องเร็วเยี่ยม เดียวคนเดียว
ไปเลย
หลังนี่ขึ้นหลังขึ้นหลัง
ป้าดูนู่นนู่นป้านู่น
เซ็ตเลยเซ็ตเลย
เซ็ตบอลเลย
ไป มาดิมา กล้าเล่นพลิกเลย
ไปเลย
กล้าเล่นอย่าฟาว ตัวดุ เดี๋ยวเมา
ปันเยอะจ้ะนู้น